สวัสดียามเช้าวันเสาร์ วันเสาร์ที่สามสิบเอ็ดสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พบพ้อกันช่วงเช้ามื้อนี้ก็เข้าป่าอีกคือเก่าครับพี่น้อง ฝนกำลังตกมาสองสามเทื่อ เดี๋ยวไปลุ้นกันครับมื้อนี้สิโชคสิหมานหรือบ่ ไปครับพี่น้อง พอแล้วพี่น้อง ดอกแรกแหกหมานนี่ เห็ดปวกตาบพี่น้อง ปวกตาบดอกหนึ่งครับ ดอกแรกแหกหมาน หมานแล้วหมานแล้ว เจ้าดินครับ กำลังงามๆเลย จูม ขาวดินครับ เห็ดขาวดินครับพี่น้อง <laughs> ถือฝนเมื่อคืน
ดอกน้อยๆเต็มอยู่
ขาวดินครับช่วงนี้ ขาวดินล้วนๆเลยครับ
ดอกน้อย
ดอกงามๆครับ ขาวดิน จุ่มหนึ่งครับ ขาวดิน
ดอกน้อยๆแห้งก็บ่ได้เอาเต็ม
ช่วงนี้พอขาวดินครับพี่น้อง
สองดอก
บ่ได้เข้าป่าหลายมื้อแล้วครับ ฝนก็กำลังตก ลองเขาเบิ่งมื้อนี้ก็มาพ้อขาวดินพอดีครับ สองดอก โอ้ เปื่อย ขาวดินล้วนๆครับมื้อนี้ ขาวดินก็เอาครับ ดอกหนึ่ง สองจุ่มครับ ดอกงามๆครับ เห็ดขาวดินเรียกว่าเห็ดขาวแป้งครับ ดอกงามเลยครับพี่น้อง จุ่มงามๆครับ ขาวดินครับพี่น้อง จุ่มน้อยๆกำลังงาม เออพี่น้อง น้อยๆน้อยๆ หลายคักหลายคักพี่น้องมึงเด้อนี่ กำลังจุ่มๆ จุ่มน้อยๆครับพี่น้อง ขาวดิน ลังจุ่มครับพี่น้อง จุ่มงามๆ เก็บเห็ดขาวดินครับพี่น้อง ดอกบานดอกจูม นี่ดอกบานงามๆครับ เมนูตำป่นกระแซบครับพี่น้อง เห็ดขาวดิน เห็ดแต่หลายเมนู งามๆครับพี่น้อง ขาวดิน อาดพี่น้อง รุ่นนี้กำลังงามเลย ขาวดิน ขาวดินล้วนๆครับ อาดพี่น้อง เห็ดกอแดงเด้อบาดนี้ พอเห็ดกอแดงครับ ดอกแรกแหกมาเลยดอกเห็ดกอแดงนี่ ดอกงามๆครับ ดอกยางงามพี่น้อง เกือบเหยียบ ใบไม้ปกไว้ครับ เห็ดขาวดินครับพี่น้อง เห็ดกอแดงครับ ดอกงามๆครับ กอแดง เผิงสวิงครับพี่น้อง ดอกยางใหญ่เลย เสียงหอกระจายข่าวกะเล็ดลอดเข้ามาอยู่เด้อพี่น้อง <laughs> อยู่ใกล้บ้าน เห็ดปวกครับพี่น้อง เห็ดกอแดงครับ เหลืออยู่ครึ่งหนึ่ง เห็ดกอแดงครับพี่น้อง ดอกใหญ่ๆเลยดอกนี้ เผิงสวิงครับ สองดอก ขาวดินอีกแล้วครับ ขาวดินครับ อยู่กลางแปลนเลย บ่มีคนผ่านครับพี่น้อง ขาวดินครับ เห็ดกอครับ จุ่มงามๆครับ เห็ดกอครับ ดอกหนึ่งครับ เห็ดขาวดิน ขาวดินอีกแล้วครับ ดอกกำลังงามครับ ขาวดิน สองดอกครับ ดอกงามๆ สายแล้วพี่น้อง ได้เวลากลับบ้านแล้วครับ ออกจากป่าแล้วครับ จากป่าแล้วครับพี่น้อง หาเห็ดช่วงเช้าวันเสาร์ ไปชมผลงานกันครับ นี่หลักๆก็เห็ดขาวดินครับ เห็ดก่อแดง เห็ดผึ้งสวิง ได้แน่อยู่ครับพี่น้อง พอได้แกงอยู่ครับเช้านี้ ขอบคุณที่ติดตามรับชมเด้อครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ครับ พ้อกันใหม่ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ